คำพูดบางคำใช้เวลาแค่ไม่กี่วินาที แต่ตกค้างอยู่ในใจคนอื่นเป็นปี คำที่พูดออกไปแล้ว เหมือนลูกศรที่พ้นจากคันธนู เรียกคืนไม่ได้ คนที่เชื่อเราไม่ได้เชื่อเพราะเหตุผล แต่เพราะคำพูดของเรายังมีน้ำหนัก อย่าพูดถ้ายังไม่ได้คิด อย่าสัญญาถ้ายังไม่แน่ใจว่าจะทำ เพราะบางทีคนไม่ได้เสียใจที่เราทำไม่ได้ แต่เสียใจที่เราเคยพูดว่าจะทำ คำพูดที่ดี ประคองใจคน คำพูดที่พังทำลายความไว้ใจ ถ้าจะพูดอะไรออกไป ให้พูดเหมือนเราอาจต้องอยู่กับมันตลอดชีวิต คำพูดไม่ใช่แค่ลมปาก แต่คือสัญญาที่ผูกไว้กับใจคน อย่าพูดถ้ายังไม่พร้อมรักษา ธรรมะ ในวันที่คนพูดอาจลืม แต่คนฟังฝังใจ